สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับ ช่องเซเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษครับ นี่จะพามารีวิวหน้างานครับ วันที่สี่ วันที่สามวันที่สี่ โอ้ วันนี้วิ่งสองคันครับ เพิ่งทำทางเสร็จครับ เนื่องจากเมื่อวานฝนถล่มครับ หกล้อคันนี้ก็ขายนะครับนี่ เป็น HINO MEGA ครับ J O เจ็ด อี นะครับ รถใช้งานอยู่ประมาณสองปี สองปีกว่าๆประมาณนี้ ขายเอกสารอินวอยนะครับ คันนี้ ขายอยู่ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ เจ็ด อี ทั้งคู่ครับ แต่คันนี้ไม่ได้ขายนะ แต่คันเขียวนี่ขาย จะได้ป่ะ โอ้มกหนึ่ง นางงานเนิร์ดๆครับ ขายแล้ว สอจิตไปเสิร์ชจัดให้ โอ้ นี่วิ่งอยู่สองคันนะครับ เจ้าล็อกของเราก็จอดครับ เพราะว่า ให้สองคันนี้วิ่งลองทางก่อนครับ แต่จะล็อกมาจะทางพัง นี่ก็เจ้ากูโกเบครับ เจ้าไวสิบสองเราก็ตักอยู่เหมือนเดิม ส่วนแคทก็จอดล้างครับ เนื่องจากสายแตกครับ น้ำมันไฮดรอลิกอาบตัว วันนี้ก็น่าจะมีทีมงานเราวิ่งอยู่คันเดียวครับ ทีมงานอื่นก็น่าจะทางยังไม่แห้งครับ ทีมงานเราก็ดีหน่อยที่ทำทางไว้ดีครับ วางแผนไว้ เผื่อฝนตกครับ ก็เลยนี่แหละครับ งานทำงานหน้าฝนถ้าเกิดวางแผนไม่ดี วางแผนไม่รอบคอบก็ จบกันครับ อ่ะ มาแล้ว เจ้าเขียวเหนียวซับ ขายนะครับคันนี้ รถก็ใช้งานปกติครับ วิ่งงานทุกวันนี้ก็มา ประลองความแรงได้ครับ มาลองได้ที่ตอนนี้ก็อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยตะไมครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เปิดราคาที่ห้าแสนเจ็ดนะครับคันนี้ ต่อรองกันได้ มาคุยกัน ถ้าสนใจจริงๆก็มาครับมาว่ากัน นี่ครับ สีสันก็ยังสวยสดงดงามครับ อ่า นี่ครับเป็นกระซีนอกนะครับเนี่ย กระทะชุบ อะไรแต่งก็ตามที่เห็นครับ นี่ครับถอยสบายสบายครับ เสียงก็เล้าๆครับ โอ้เฉพาะอะไรแต่งนี่ก็หลายอย่างนะครับ คันซีสวยครับคันนี้ ท่อก็วนเรียบร้อย พลัง เจ็ด อี รถยังไม่ช้ำครับ หรือถ้าใครสนใจอยากได้ทะเบียนก็ติดต่อได้ครับ เราก็ มีบริการทำให้เหมือนกัน อ่ะ ซูมิโตโมกลับทับครับ โอ้ เดินกระต่ายเลย โอ้ กระจอกแท้ ขับรถไถที่ลมเนาะ ขากโพด โอ้ เดินกระต่ายเลย โอ้ หมื่นเบิดหนทางบัดนี้ หมื่นเบิดละหนทาง โอ้ โอ้ เดินกระต่ายเลยบิดตัวแหม รถใหม่ แต่รถเก่าทำไม่ได้ครับอันตราย เดี๋ยวเผาลูด <laughs> รถใหม่ก็ทำได้ครับอะไรยังใหม่อยู่แต่เป็นรถเก่าก็ถ้าเป็นรถผมผมจะไม่ทำแบบนี้เลยเพราะว่า เดี๋ยวอันตรายครับเพราะรถเราเก่าเดี๋ยวพวกเฟืองตัวดงตัวเดินพวกเฟืองขับมัน วิ่งนิดเดียวเองครับ เอาตัวเดิน ชอบลูด อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ โอ้ไปได้เสยว่ะ โอ้ แรงแถวนะ เดเจ็ด อี ทั้งนั้นนะครับทีมงานนี้ แต่คันนี้เป็นกาซีไทย วิ่งอยู่สองคันสบายๆครับ ที่ไม่เอามาอีกคันหนึ่งก็เดี๋ยวมันหลบทางกันยากครับ โอ้มาแล้วเนิบเนิบ เขียวเหนียวซับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์เลยนะครับ ดูรถได้ที่หน้างานเลยครับพร้อมใช้ครับคันนี้พร้อมใช้เอาไปเติมน้ำมันทำงานอย่างเดียว ดูครับเนินๆนะครับเนี่ย เออ ลื่นครับแมคโครเดินมาเมื่อกี้ครับ ลื่น มาแล้วไป มาครับ ติดต่อได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ นะครับ ห้าแสนเจ็ดครับคันนี้ เสียงคนโหดท่อลั่นๆ มาแล้วครับ อีกหนึ่งลำ เออ เสียงว่ะ เออ เจ็ด อี นี่เครื่องคอมเนี่ยมันแรงจริงครับ แรงจริงอะไรจริง อ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ